ส่วนนี้คือการอธิบายนะครับในส่วนของโค้ดนะครับในส่วนของโปรแกรมราวตากผ้านะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือในส่วนของโค้ดนะครับในการควบคุมการทำงานของราวตากผ้าอัตโนมัตินะครับสำหรับบรรทัดแรกนะครับก็คือ include นะครับเอาไว้สำหรับ include นะครับ ยู ไอ พี อี Ethernet นะครับเอาไว้สำหรับในการนะครับควบคุมการทำงานของตัวโมดูล Ethernet Shield นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการ connect กับตัวแท็บเล็ตนะครับโดยการตั้งนะครับ แมค address เอาไว้นะครับณบรรทัดนี้นะครับ จะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ ไอ พี address นะครับ ในที่นี้เราใช้ หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ เป็นตัวนับสื่อสารข้อมูลนะครับ และทำการประกาศนะครับ construction นะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์โดยใช้พอร์ต แปดสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับตัวแปรที่จะทำหน้าที่ในการรับข้อมูลจากตัวแอปพลิเคชัน Android นะครับ ในที่นี้ก็คือ string นะครับ ที่ชื่อว่า readString นะครับ แล้วก็ทำการ include นะครับในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการอ่านค่าความชื้นเข้ามานะครับ ในที่นี้ก็คือ ดี เอช ที สองหนึ่ง นั่นเองนะครับ โดย include ดี เอช ที ดอท เอช เข้ามาในการร่วมการประมวลผลนะครับ แล้วก็ทำการประกาศขาพอร์ตนะครับ ในที่นี้ก็คือ เอ สอง นั่นเองนะครับ แล้วก็ ดี เอช ที try นะก็เป็น ดี เอช ที สองหนึ่ง นะครับ เมื่อประกาศเรียบร้อยปุ๊บเราก็เลยส่งไปยังในฟังก์ชัน ดี เอช ที นะครับ ในที่นี้ก็จะมี ดี เอช ที pin กับ ดี เอช ที try นั่นเองนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการประกาศเพื่อที่จะเริ่มต้นการทำงานของตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นและอุณหภูมินั่นเองนะครับ ส่วนนี้นี้ครับก็คือในส่วนของพอร์ตที่จะทำหน้าที่ในการควบคุมนะครับ ในที่นี้ก็คือ Rain Detector ก็คือตัวจับน้ำฝนนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง พี ดับเบิลยู เอ็ม สอง ก็คือทำหน้าที่ในการนะปรับความเร็วของมอเตอร์นะครับ เนื่องจากว่ามอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยความเร็วจะไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นก็มีการชดเชยนะครับ ส่วนนะครับในส่วนของ พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง พี ดับเบิลยู เอ็ม สอง ตัวนี้ครับทำหน้าที่ในการควบคุมความเร็วของมอเตอร์นั่นเองผ่านทางพอร์ตขาสามและพอร์ตขาห้านะครับ ส่วน เอ็ม หนึ่ง อ่า เอ็ม โอ หนึ่ง เอ็ม โอ สอง สาม สี่ ตัวนี้ก็คือเป็นพอร์ตของมอเตอร์ที่จะทำหน้าที่ในการควบคุมนะครับ มอเตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับใช้พอร์ต สอง พอร์ตนั่นเองนะครับ ก็คือ แปด กับ สี่ หรือ หก กับ เจ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการเป็น limit sensor นะครับ limit sensor ในที่นี้ก็คือใช้ proximity นะครับ ต่อเข้ากับพอร์ต เอ หนึ่ง แล้วก็พอร์ต เอ เก้า ตามลำดับนะครับ โดยชื่อว่าเซนเซอร์หนึ่งหรือเซนเซอร์สอง นั่นเองนะครับ ส่วนตัวพัดลมกับตัวฮีเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น output นะครับ ในที่นี้เราใช้พอร์ต เอ ศูนย์ นะครับ ส่วน ตัวแปรที่จะทำหน้าที่ในการเก็บสถานะการทำงานของตัวราวตากผ้านะครับ ในที่นี้ก็คือ flag auto manual นะครับ ที่เอาไว้สำหรับในการเซตว่าทำงานในโหมด manual นะครับ ก็คือสั่งงานด้วยมือหรือแบบ auto ก็คือตากผ้าหรือเก็บผ้าอัตโนมัติตามความชื้นหรือว่าฝนตกนั่นเองนะครับ ส่วน Boolean flag ตัวนี้ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลการรับส่ง Data ระหว่างแท็บเล็ตนั่นเองนะครับ หรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับฟังก์ชันนะเอาไว้สำหรับในการควบคุมมอเตอร์ในที่นี้ก็คือ in fabric นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการเก็บผ้านะครับ การเก็บผ้าของเราก็จะให้มอเตอร์หมุนไปทางซ้ายนะครับ โดยการเซตโดยใช้คำสั่ง digital write นะครับ เอ็ม โอ หนึ่ง เอ็ม โอ สอง Logic เป็น high low นะครับ โดยมอเตอร์ตัวแรกหมุนเร็วสุดนะครับ ส่วนมอเตอร์ตัวที่สองนะครับทำหน้าที่ในการปล่อยเชือกออกมานะครับ เพื่อทำให้ผ้านั้นถูกเก็บได้นะครับ โดยใช้นะครับ pulse width modulator ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จากอันแรกเป็น สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือต่ำลงมานิดนึงนะครับ ก็คือต่ำกว่า สอง เท่านะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทมอเตอร์ด้วย delay ห้าร้อย นะครับ ตรงส่วนนี้ก็ทำให้มอเตอร์นะครับในส่วนของการปล่อยเชือกนะครับ อันแรกนั้นครับจะเป็นมอเตอร์สำหรับในการเก็บเชือกนะครับ กับปล่อยเชือกนะครับทำการหมุนที่ความเร็วไม่เท่ากันและทิศทางต่างกันนะครับทำให้เราสามารถเก็บผ้าได้นะครับ ส่วน out fabric ก็คือเป็นฟังก์ชันไว้สำหรับในการตากผ้านะครับ จะเห็นว่ามอเตอร์ตัวที่สองนะครับทำการหมุนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มอเตอร์ตัวที่สอง หรือทางด้านซ้ายนั้นหมุนแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทำให้เชือกนั้นตึงนะครับ ส่วน stop fabric ก็คือทำหน้าที่ในการหยุดผ้านะครับ การหยุดผ้าตัวนี้ก็คือให้ผ้าหยุดหมุนอ่ะให้ผ้าหยุดนั่นเองนะครับ โดยการหยุดหมุนมอเตอร์ ในที่นี้เราก็เลยเซต เอ็ม โอ หนึ่ง เอ็ม โอ สอง เป็น low ให้หมดนะครับ รวมถึง เอ็ม โอ สาม เอ็ม โอ สี่ ก็คือเป็น low เช่นกันทำให้มอเตอร์นั้นหยุดหมุนได้นั่นเองนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่จะทำหน้าที่ในการตั้งสภาวะการทำงานเป็นครั้งแรกก็คือ Setup นะครับ ส่วนนี้นะครับอย่างเช่น เอ็ม โอ หนึ่ง ถึง เอ็ม โอ สี่ ตัวนี้ต้องเป็น Output เพราะว่ามันต้องทำการขับมอเตอร์นะครับ ส่วน Rain Detector ต้องเป็น Input เพราะมันทำหน้าที่ในการรับสัญญาณจากตัวเซนเซอร์นะครับ ส่วน พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง กับ สอง ตัวนี้ก็จะเป็น Output เพราะว่าทำหน้าที่ในการขับความเร็วของมอเตอร์ให้เกิดการแปรเปลี่ยนไปตามสภาวะการเก็บหรือตากผ้านั่นเองครับ ส่วนเซนเซอร์หนึ่งเซนเซอร์สองต้องเป็น Input Pull Up นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการอ่านค่าจากเซนเซอร์นะครับ ก็คือ Limit Sensor นั่นเองนะครับ ส่วน Heat Fan ตัวนี้ก็เซตให้เป็น Output เพื่อทำหน้าที่ในการขับสัญญาณ Logic นะครับ นอกจากนั้นนะครับทำการเซตค่า Ethernet Shield นะครับ เพื่อพร้อมที่จะเอาไว้สำหรับในการรับหรือส่งข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟนครับ เพื่อเราที่จะสามารถที่จะเซตค่าได้ง่ายๆ หรือว่าทำการทดสอบได้ง่ายๆ นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ ในที่นี้ก็จะมีในส่วนของ ดี เอช ที Begin นะเพื่อทำหน้าที่ในการกระตุก หรือกระตุ้นให้ตัวเซนเซอร์ ดี เอช ที เริ่มทำงานนะครับ แล้วก็ Serial begin เก้าพันหก ก็คือทำหน้าที่ในการตั้งค่านะครับให้ตัว Serial Port ของตัว Arduino เนี่ยเริ่มทำงานนั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนหัวของโปรแกรมนะครับ ส่วนฟังก์ชันหลักนะครับที่จะทำหน้าที่ในการ นะครับ เริ่มต้นการทำงานของระบบทั้งหมดในที่นี้ก็คือฟังก์ชัน loop นะครับ ในฟังก์ชัน loop ก็ทำหน้าที่ในการอ่านค่าตัว humidity นะครับ ในที่นี้คือค่าความชื้นจากผ้านะครับ temperature ก็คือค่าอุณหภูมินะครับ แต่ในที่นี้เราจะใช้เอา humidity มาทำการประมวลผลเท่านั้นนะครับ ส่วน temperature ไม่เอานะครับ รวมถึง rain นะครับ ในนี้เราใช้ Digital Read Rain Detector เพื่อทำหน้าที่ในการอ่านค่าฝนนั่นเอง ถ้าเกิดว่ามีฝนตก rain ก็จะกลายเป็นศูนย์ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีฝนตก หรือว่ามีแดดออกเนี่ย rain ก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ ส่วนของตัวรับส่งข้อมูลผ่านนะครับ Android นะครับ ในที่เราใช้ฟังก์ชัน Ethernet Client Client Server Available ก็คือทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่ามีการ request ข้อมูลจากตัวแอปพลิเคชัน Android มาหรือไม่ ถ้าใช่นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการเริ่มต้นการส่งข้อมูลนะครับ โดยการเก็บ packet Data ที่ต้องการส่งไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า readString ตัวนี้นะครับ โดยมีตัวแปร C นั้นทำการอัปโหลดข้อมูลผ่านตัวแปร readString นี้ก็จะอัปโหลดเรื่อยๆนะครับ โดยข้อมูลต่างๆ ก็จะต่ำกว่า ร้อย ตัวนะครับ เมื่อเสร็จร้อยปุ๊บก็ทำการตรวจสอบว่าค่า C ที่อ่านได้นั้นมีเท่ากับ backslash n หรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ ก็ทำการส่งข้อมูลที่เป็น JSON code ออกไปนะครับ ในที่นี้ก็จะมี humidity temperature นะครับ ค่าของแสงนะครับ แล้วก็ rain นะครับ ก็คือสถานะการตกหรือไม่ตกของฝนนั่นเองนะครับ เมื่อนะครับทำการอ่านค่าได้จากเซนเซอร์นะครับ อย่างเช่นเซนเซอร์หนึ่งเป็น low นะครับ ก็ทำหน้าที่ในการส่งนะครับ สภาวะการทำงานของตัวราวตากผ้าได้นะครับ ในที่นี้ก็จะกลายเป็น get out หรือ get in นั่นเองนะครับ โดยการอ่านค่าเซนเซอร์นะครับ ถ้าเกิดเซนเซอร์หนึ่งเป็น low นะครับ สถานะของผ้าก็จะกลายเป็น get out นะครับ แต่ถ้าเซนเซอร์สองเป็น low นะครับ สถานะของผ้าก็จะกลายเป็น get in นะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ระหว่างนั้นก็คือเป็น high ทั้งสองตัวนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าผ้านั้นกำลัง move อยู่นั่นเองนะครับ พอส่งข้อมูลเสร็จร้อยปุ๊บก็ทำการปิดแพ็กเกจนะครับ เพื่อทำให้รับรู้ว่าตอนนี้นะครับส่งข้อมูลเสร็จร้อยแล้วนะครับ โดยใช้คำสั่ง client print line นะครับ backslash body กับ เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวนะครับ microcontroller ของเราก็ทำการรับคำสั่งนะครับคำสั่งอย่างเช่นการ set auto manual นะครับให้เป็น false หรือ serial print set auto ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ ในกรณีที่เราต้องการ debug นะครับ เมื่อเราสั่งให้เป็น auto นะครับ มันก็จะรับคำสั่ง auto นี้เข้ามานะครับมันก็ทำหน้าที่ในการหยุดผ้านะครับ แล้วก็ทำการ set tile command fabric ให้เป็นศูนย์นะเพื่อทำหน้าที่ในการเซตเป็น auto นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น manual ก็จะก็จะทำต่างกันนะครับ ส่วน in และ out ก็คือทำหน้าที่ในการ เก็บผ้านะครับ in ส่วน out ก็คือเอาผ้าออกตากนั่นเองนะครับ ในขณะที่ in หรือ out เรากดเข้ามานี้เราถือว่าเป็นโหมด manual นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ flag auto manual ตัวนี้ก็จะกลายเซตให้เป็น true นะครับให้เป็นโหมด manual นะเพื่อรับคำสั่งจากผู้ใช้งานโดยตรงโดยที่ไม่สนใจค่าความชื้นนะครับ เสร็จร้อยปุ๊บก็ทำหน้าที่ในการ set try fabric ให้เป็น สอง หรือ หนึ่ง ถ้าเกิดเป็น สอง ก็กลายเป็น in นะครับ ส่วน หนึ่ง ก็กลายเป็น out นะครับ เสร็จร้อยปุ๊บเราก็ทำการส่งนะครับ serial print นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการส่งสถานะการทำงานไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ ในที่นี้ก็คือเป็น fabric in หรือ fabric out นะครับ เพื่อทำให้รับรู้ว่าตอนนี้ผ้าเก็บหรือตากอยู่นั่นเองนะครับนะฮะส่วนในส่วนของการโชว์ value นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการโชว์ออก Hyper Terminal ของตัวนะครับ Arduino Uno ของเรานะครับ ในที่นี้ก็พิมพ์ค่า humidity นะครับ กับค่า temperature ออกไปเพื่อทำให้ง่ายต่อการ debug โปรแกรมนะครับ ส่วนคำสั่งนะครับในการทำงานเพื่อทำหน้าที่ในการเก็บหรือตากผ้านะครับ นอกจากนั้นแล้วครับเราก็ต้องมาดูที่ส่วนของเซนเซอร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเซนเซอร์หนึ่งเป็น high หรือเซนเซอร์สองเป็น high ตรงนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการสั่งให้ fabric นั้นเป็น out ก็คือหมายความว่าตากผ้าอยู่หรือเก็บผ้าอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเซนเซอร์เป็น low ปุ๊บก็จะสั่งให้หยุดผ้าครับ เนื่องจากว่าผ้ามาถึงจุดที่ต้องการแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนในส่วนของ process ตัวนี้ครับทำหน้าที่ในการนะครับ ตากผ้าหรือเก็บผ้าตามความชื้นหรือทำงานในโหมด auto นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ครับเราก็จะสังเกตได้ว่า flag auto manual เป็น false นะครับ เนื่องจากว่าเป็น auto mode นะครับ เมื่อ rain เป็น high ก็คือเป็น sunshine ก็คือไม่มีฝนนะครับ แล้วมาตรวจสอบว่าถ้าค่า H หรือ humidity มากกว่า ห้าสิบห้า ก็จะสั่งให้นะครับทำการตากผ้านะครับ โดยใช้คำสั่ง out fabric ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเซนเซอร์นั้นเป็น low ขึ้นมาก็จะหยุดผ้านั่นเองก็คือหยุดตากนะครับ ก็คือให้ผ้าหยุดอยู่ตรงนั้น เพราะว่าไม่ให้มันเกินโครงราวไปก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ แต่ถ้าไม่ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ก็จะสั่งให้ตากผ้าก็คือว่าถ้าเกิดค่า humidity ของผ้าต่ำกว่า ห้าสิบห้า ลงมานะครับ ก็ทำหน้าที่ในการสั่งให้เก็บผ้าโดยใช้คำสั่ง in fabric ตัวนี้นะครับ เมื่อเก็บผ้าไหลมาเรื่อยๆปุ๊บจนมาชนกับเซนเซอร์ สอง ซึ่งจาก logic high ก็จะกลายเป็น logic low นะครับทำให้เกิดใช้คำสั่งในการ stop fabric นั่นเองนะครับ เมื่อ stop fabric เสร็จเรียบร้อยผ้าก็จะหยุดนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีฝนตกนะครับ ก็คือ rain นะครับเป็น low ขึ้นมาก็จะวิ่งเข้ามาใน else ตรงนี้นะครับ พอวิ่งเข้ามาใน else เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เราก็เขียนว่าเป็น have rain เนี้ยก็จะสั่งให้เก็บผ้านะครับ แต่ว่าในขณะที่เก็บผ้าแล้วมาตรวจสอบก่อนว่าถ้าความชื้นของผ้านั้นมียังมีอยู่ก็คือเกิน ห้าสิบห้า ขึ้นไป ก็จะสั่งให้ฮีเตอร์กับพัดลมทำงานโดยใช้คำสั่ง Digital Write ตรงนี้นะครับ ให้เป็น high นะครับ เพื่อทำหน้าที่เซตให้ตัว solid state relay ทำงานปล่อยไฟให้กับฮีเตอร์แล้วก็พัดลมนะครับ ส่วน Digital Write Heat Fan ตัวนี้เป็น low ในก็ต่อเมื่อนะครับ ค่าความชื้นนั้นต่ำกว่า ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ เมื่อทำงานเสร็จร้อยปุ๊บนะครับ เมื่อความชื้นต่ำลงมาเรื่อยๆ เราเลยเซตให้ฮีเตอร์กับแฟนให้เป็น low ก็คือหยุดทำงานในกรณีที่ความชื้นต่ำกว่า ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ จนจบโปรแกรมนะครับ delay ก่อน ห้าสิบ millisec แล้วก็จะวน loop ขึ้นไปทำงานต่อด้านบนนี้เป็นอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ จนกว่าเราจะปิดเครื่องนั่นเองนะครับ ครับผมนี่คือในส่วนของการอธิบายโค้ดนะครับในส่วนของโปรแกรมราวตากผ้าอัตโนมัตินะครับผม สวัสดีครับ